ครบนะคะครบองค์เลย ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยที่พี่น้องแต่งตัวมากันนะคะเพื่อที่จะมาร่วมเป็นเกียรติสำหรับงานแถลงข่าวในวันนี้ค่ะ ห้องประชุมของเรา อยู่ในที่นี้นะคะ
ใหญ่ไป
มีการจองบัตร
ผมผมเออกำลังนำหา
ทุกท่านสามารถที่จะจับจองบัตรได้นะคะทางเพจสน Hope for Health ได้เลยแล้วแบบนี้เป็นต้นไปนะคะสามารถที่จะจองบัตรมหกรรมการกุศลการกุศลและการกุศล Hope for Health ค่ะ โดยบัตรราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะแรกในวันนี้ค่ะบัตรราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
พร้อมยังครับ อ่าโอเคหนึ่งสองสามย่อครับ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  ครับย่อค้างไว้ครับย่อค้างไว้ครับ โอเคยังครับ
ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณไปยังผู้แถลงข่าวของเราทั้งหกท่านนะคะในโอกาสนี้ในช่วงเวลานี้นะคะขออนุญาตยังท่านประธานการแถลงข่าวอาจารย์ทัศนีและคุณยังสิริรองการบริษัทกฎหมายและ
เอาเด้อ เอาเด้ออันนี้สองสาม
ถ่ายให้หน่อยครับ
หนึ่งสอง
นี้ อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เพื่อทำงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ให้กับพี่น้อง
ของผมครับเชิญ
ไทยนะครับ
กำลังใจหรือสนับสนุนโครงการตามความสะดวกโดยไม่ได้ระบุเลย
นี่เดี๋ยวนะ มันอยู่นี่บอกศิลปินของผมอ่ะน้องๆผมอยากมา ตู้แล้วเปลี่ยนแบบไหนมีเครื่องล่ำพวกเหมพวกกอพวกอีตรงล่างพวก อีตรงอย่างนี้นะ ที่ว่ากัน
ครับเดี๋ยวผมขอครับ
เราเราก็ไม่ได้ดูงานงาน
ลงเรื่องอะไรเนาะครับขอบพระคุณทุกแชร์ทุก